สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการใช้ภาษา Python นะครับในการสร้างเกมทายเลขนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมง่ายๆครับทายเลข ศูนย์ ถึงเลข เก้า ถ้าทายถูกก็ชนะไปเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างของโปรแกรมนี้นะครับ เพราะเมื่อผมรันโปรแกรมมาแล้วนะครับ โปรแกรมจะขึ้นคำว่าทายเลข ศูนย์ ถึง เก้า ผมลองใส่ไปสักเลข ห้า กดปุ่ม Enter ถ้าถูกนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าถูกต้องนะครับ แต่อันนี้ผมใส่ไป ห้า ปั๊บก็บอกว่าเลขมากเกินไปโปรดลองใหม่ ดังนั้น ห้า มากเกินไปผมก็ลองเดามาเป็นน่าจะเป็น สาม กดปุ่ม Enter นะครับ สาม ก็บอกว่าน้อยเกินไปนะครับโปรดลองใหม่ ดังนั้นน่าจะตอบ สี่ ผมก็เลยใส่ สี่ เข้าไปกดปุ่ม Enter เห็นไหมครับว่าโปรแกรมก็บอกว่ายินดีด้วยคุณทายถูกนะครับ ตัวเกมก็จะรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะ fix คำตอบอยู่ที่ค่าของ สี่ นะครับ โค้ดเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราเราไปลองเขียนกันเลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราดูตัวอย่างของการรันรันเกมไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มสร้างเกมนี้กันเลยนะครับ ไอ ดี อี ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็น repl dot it นะครับ บางคนไม่สะดวกออนไลน์แบบนี้นะครับ สามารถใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Thonny นะครับ อันนี้นะครับ Thonny ใช้ในการเขียนโปรแกรมได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบใช้ REPL เพราะว่าเขาเก็บไฟล์ข้อมูลไว้ให้เรานะครับ แบบออนไลน์ไปเปิดที่ไหนก็ได้ เพียงแค่จำ username password ให้ได้แค่นั้นเองนะครับ เมื่อเปิดเว็บไซต์มาแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ Python นะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อนะครับ ผมได้ใช้ชื่อว่า guess แล้วกัน G U E R guess number แบบ fix นะครับอ่าแบบ fix คำตอบนะครับ โอเค พอตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราคลิกที่ปุ่ม create REPL ตรงนี้นะครับอ่าตอนนี้หน้าโปรแกรมเรารันขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขยายใหญ่นิดนึงเนาะ จะได้เห็นชัดๆ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรนี้ผมตั้งชื่อว่า x แล้วกัน x เท่ากับ x เท่ากับอันนี้นะครับ คือคำตอบของเราละนะครับ เป็นคำตอบของเรา สมมุติเกมนี้นะครับ ผมจะให้มันมีคำตอบเท่ากับ สี่ ถ้าผู้ใช้กรอกเลขเข้ามาเป็นเลข สี่ นั่นคือถูกต้องเลย โปรแกรมจบทันทีนะครับ ต่อไปผมสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแปรเป็นตัวแปร a แล้วกัน a เท่ากับลบหนึ่งอ่าจะได้ไม่เท่ากับตัวแปร x เนาะ x a เท่ากับลบหนึ่งแล้วผมมาใช้คำสั่ง while ครับ while u h i l e while คือการให้โปรแกรมนะครับทำงาน ตอนที่ สมการนั้นเป็นจริง หรือว่า ข้อ เงื่อนไขนั้นเป็นจริง นะครับ while a ไม่เท่ากับนะครับไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับใช้เครื่องหมายนี้นะครับ ตกใจแล้วก็เท่ากับ แล้วก็ x เมื่อใดก็ตามที่ a ไม่เท่ากับ x ซึ่ง a ไม่เท่ากับ x อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ a ไม่เท่ากับ x ให้ทำตาม คำสั่งต่อไปนี้นะครับ ผมสร้างตัวแปร a ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อรับข้อมูลจากผู้ใช้นะครับ แล้วมาเก็บไว้ในตัวแปร a แล้วการรับข้อมูลในในเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ทายเลขเนาะต้องเป็นตัวเลขนะครับ ดังนั้นต้องใช้ ข้อมูลแบบ integer นะครับ เสร็จแล้วใช้คำว่า input เพื่อรับข้อมูลเข้านะครับ ข้างในนี้ผมจะเขียนคำว่าทายเลขแล้วกัน ทายเลข ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ ผู้ใช้เขาจะได้ รู้ขอบเขตของ ของของเลขที่เขาจะต้องทายนะครับ เสร็จแล้วผมเข้าเงื่อนไข if เลยครับ if ก่อนเลย if ถ้า a มีค่าเท่ากับ x แล้ว ให้แสดงผลนะครับ หรือคำสั่ง print นะครับ ให้แสดงผลคำว่า ยินดีด้วย คุณทายถูก แบบนี้นะครับ ยินดีด้วย คุณทายถูก ถ้า ถ้าทายถูกนะครับ แล้วจบโปรแกรมไปเลย แต่ถ้า ทายไม่ถูกล่ะครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขของ else นะครับ else ใน else นี้ต้องมี if อีกครับ เพราะเราจะให้มัน รันหาคำตอบไปเรื่อยๆโดยโดยโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มรันใหม่อีกครั้งนะครับ ผมใช้คำสั่ง if เหมือนเดิม if a อ่า a น้อยกว่า x ถ้า a น้อยกว่า x แล้ว นะครับ ให้ print คำว่า อ่า เลขน้อย เกินไป ทำไมถึงเลขน้อย เพราะว่า ถ้า a มันน้อยกว่า x เนี่ย แสดงว่า คำตอบมัน มันน้อยเกินนะครับ ต้องให้เพิ่มจำนวนขึ้นไปอีกนะครับ เลยก็บอกเราก็เลยบอกใบ้ผู้ใช้เขาไปนิดนึงนะครับ ว่ามันต้องเลขเยอะกว่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เลขน้อยเกินไป โปรด ลองใหม่ โอเค ใช้คำนี้เนาะ แล้วผมต้องการให้ แต่ละครั้งที่ผู้ใช้เขา กรอกข้อมูลมาครับ เป็นสัดส่วนที่ชัดเจน ผมก็เลยใช้คำสั่ง print เหมือนเดิม เพื่อใส่ จุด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 เข้าไปนะครับ จุดเข้าไปแบบนี้ เพื่อให้มันดูว่า เออ มันจบหนึ่ง หนึ่ง part หนึ่ง part ไปเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จอันนี้แล้วก็เข้าเงื่อนไข else อีกแล้วครับ else อ่า else ทำลาย ผมก๊อปบรรทัดนี้เลยครับขี้เกียจพิมพ์ใหม่ อ่า copy Ctrl C Ctrl V อันนี้เปลี่ยนจากเลขน้อยเป็นเลขมาก โอเคนะครับ เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองกดปุ่ม run เพื่อทดสอบโปรแกรมของเรานะครับ ปุ่ม run คือปุ่มนี้นะครับ กดปุ่ม run เข้าไป ทายเลขศูนย์ถึงเก้า ผมลองใส่ไป สอง กดปุ่ม enter โปรแกรมก็บอกมาแล้วว่าเลขน้อยเกินไปโปรดลองใหม่ ผมลองใส่ไป ห้า กดปุ่ม enter พอใส่ไป ห้า ปั๊บก็บอกว่าเลขมากเกินไปโปรดลองใหม่ ผมลองลดลงมาเหลือ สาม กดปุ่ม enter เห็นไหมครับ ก็บอกว่าเลขน้อยเกินไปโปรดลองใหม่ ผมใส่ไป สี่ พอใส่ สี่ ปั๊บตรงตามเงื่อนไข ก็เป็นการทายถูกนะครับ นี่คือทายถูกแล้ว ต่อไปถ้าสมมุติว่า เ เกมเนี้ยง่ายเกินไป เพราะเราระบุไว้เลยว่าเป็น สี่ ตัวเราเขียนโปรแกรมเอง เราก็รู้อยู่แล้วว่าคำตอบคือ สี่ นะครับ เราต้องการให้เกมมันมีความยากขึ้น โดยที่ตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าเลขที่ถูกต้องมันคือเลขอะไร เราสามารถทำได้ครับ โดยการใช้ชุดคำสั่ง random เข้ามานะครับ แล้วผมจะใช้โค้ดนี้นะครับ ดัดแปลงให้เป็นการ random ค่าคำตอบตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ผู้เขียนโปรแกรมอย่างเราเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ โอเค จากบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ผม enter ลงมา เปลี่ยนบรรทัดที่หนึ่งใหม่เป็นคำสั่ง import ครับ อ่าคำสั่ง import แบบนี้นะครับ import random อ่า เรากำลังใช้ในส่วนของ random แล้วนะครับ x เท่ากับ สี่ เราลบทิ้งเลยครับ ไม่ใช้แล้ว ต่อไปเราจะ random นะครับ เราใช้คำว่า random dot randint นะครับ แล้วก็ระบุเลขเข้าไปในนี้ เพื่อไม่ให้ยากเกินนะครับ ผมเอาให้มัน random ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบ แล้วกัน ซึ่งเราสามารถดัดแปลงได้นะครับ เป็น หนึ่งถึงร้อย หนึ่งถึงพัน หนึ่งถึงหมื่นได้นะครับ แล้วที่โค้ดที่เหลือเราทำเหมือนเดิมเลยครับ อ่ะ ทีนี้เรามาลองเล่นเกมนี้กัน กดปุ่ม run เหมือนเดิมครับ ปุ่ม run โอเค ผมลองใส่ไป ห้า ก่อน กดปุ่ม enter พอ ห้า ปั๊บเขาบอกว่าเลขน้อยเกินไปโปรดลองใหม่ ผมใส่ไป เจ็ด ลองดูซิ เจ็ด เขาบอกว่าน้อยเกินอีก ผมลองใส่ไป แปด แปด ก็น้อยเกิน ใส่ไป เก้า น่าจะถูกแล้วอันนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น เก้า ทายถูก เราลองเล่นใหม่อีกรอบนึงนะครับใส่ไป ห้า เหมือนเดิม อ้าว ถูกเลยนะครับ ลอง ลองมาอีกรอบครับใส่ไป ห้า ห้า เขาบอกว่าทายถูก ลองใหม่อีกครับ ดูที่จะ random ซ้ำกันสักกี่รอบนะครับ ห้า enter อ่า ห้า บอกมากเกินไป ผมลองใส่ สี่ สี่ก็บอกมากเกินไปต้องเป็นสาม สามยังมากเกินอีก สอง สองมากเกินเอาหนึ่ง โอเคทายถูกคำตอบของเกมนี้คือหนึ่ง อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองนำปรับเราลองนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กันดูนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ